ดีครับ ค่ะ ทุกคน ผมพาไป ดูอะไรเด็ดๆ
ค่ะตอนนี้นี่ไม่โคตรเย็นเลยนะครับทุกคนผมมาเที่ยวจังหวัดตราดตราดตราด เดี๋ยวผมจะพาไปกินอะไรอร่อยๆนะครับเขาบอกว่าเป็นที่เด็ดของจังหวัดตราดเลยยังไงเดี๋ยวตามไปเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวอูสุขุมวิทนะครับชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเกี่ยวกับอาหารทะเล กราฟเป็นมัดมัด นะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะครับ อิ่มแล้วฮะอร่อยมาก <coughs> ผมตั้งท้องแล้วครับดูนะผมตั้งท้องแล้วฮะ กินไป2จานเดี๋ยว อิ่มอย่างนี้เนี่ยหนังตามันเริ่มหย่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปกินกาแฟหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปร้านกาแฟตามเลยครับ ป้า สวัสดีครับผมก็ไปกินกาแฟมาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะใกล้จะหมดแล้วตื่นเรียบร้อยนี่คือเรือของเราผมอยากให้เห็นท้องเรือของเรามากเลยไม่รู้จะไปรอดไหมนะครับมันไปได้ไหมอ่ะมันทันไหมอ่ะไม่ทันแน่ๆเลยช่างมันเถอะครับเวลามีน้อยมันจะเป็นล่อง2อันนะฮะเอายังไงเอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเจอที่เกาะกูดนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย ตอนนี้ตากล้องก็มาต้อนรับผมที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะกูดแล้วนะครับแต่น้ำใสมากเลยนะ ป่าเลย ป่าด้วย ผมว่าข้างในต้องมี ที่เด็ดกว่านี้แน่นอนป่ะงั้นเดี๋ยวผมพาทุกคนไปขึ้นรถ รอบนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับไม่พัก เอาละครับทุกคนครับถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากบอกเลยว่าเสียงผมเปลี่ยนนิดนึงถ้าใครสังเกตได้เจอกันจ้า เอาละฮะที่สุดท้ายที่อูแวะมานะครับคือวัดไผ่ล้อมจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ไปไหว้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับตอนนี้ก็อิ่มแร่มากๆเลยนะ
ไปนะเดี๋ยวจะกลับแล้วครับ หมดแรงแล้วทริปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะขึ้นรถด้วยกันดีกว่า
บ๊ายบาย